มึงจะออกไปไหนแต่เช้าอ่ะ ก็ไปหาอะไรกินไง แกรู้ใช่ไหมว่าแถวบ้านเรามันเป็นยังไง เป็นอะไร มึงก็รู้ว่าแถวบ้านเรามันเถื่อนขนาดไหน แล้วพ่อจะขึ้นเสียงกับผมทำไม เพราะกูเป็นห่วงมึงไงไอ้เด็กเหี้ยขอบคุณครับพ่อ ข้างนอกมันไวรัสเยอะ นายเจ้าวัยรุ่นอีก หน้าตากูกวนส้นตีนไอ้สัตว์ อยู่ได้ทุกวันนี้ก็บุญหัวแค่ไหนแล้วไอ้เด็กเหี้ย เพราะฉะนั้นมึงกลับเข้าบ้าน แต่ผมแค่อยากกินขนม แต่กูไม่ให้ออกไง พ่อเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงว่าอะไรนะ ผมรักพ่อครับ ดี แต่ผมก็จะไปซื้ออยู่ดีอะ มึงฟังไม่รู้เรื่องหรือไงวะ มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย รู้อะไรไหม ผมว่าพ่อพูดถูก ผมจะไปกินข้าวในบ้าน
คุณคิดว่าเจ้านี่จะทำให้เด็กกลัวหรือเปล่า
ทำให้เด็กกลัวเหรอไอ้นี่จะทำให้ผม
ขี้แตกเลยแหละ เฮ้ได้ยินที่เขาเรียกแกไหมล่ะไอ้น่าเกลียด
มันมาอยู่ในกรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่มันเกิด
ไอ้ลูกแง่ติดบ้าน
แล้วกรงนี้มันแข็งแรงพอที่จะขังมันไว้ได้ไหม
เราไม่รู้
ไอ้พวกกรงขังไม่มีความปลอดภัยอ๋อเดี๋ยวหมายความว่ายังไง ถอยไป
วันนี้กูจะไม่ยอมเสียเงินจ้างภารโรงให้พวกมึงแดกเล่นอีกคนนึงนะเว้ย
เฮ้ยฉันบอกให้ถอยไปไงล่ะเดลต้าชาลีเอ็กโคพวกมึงถอยไปให้หมดเลยบลูมึงด้วย
โอ้คุณช่วยชีวิตผมไว้
เรื่องเล็กนิดเดียวนะเราคนกันเองก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วล่ะ
โอเว่นอาหารไดโนเสาร์เราหมดแล้วช่วยไปซื้อที่หน้าปากซอยหน่อยสิ
โอ้ได้สิเพื่อนแล้วมันราคาเท่าไหร่ล่ะ
เราต้องการ10 ถุงถุงละ 27,000
โอ้27,000ต่อถุง เงินเดือนมึงเท่าไหร่
ผมจบป.ตรีได้ 15,000
<laughs> ฮัลโหล ตรวจความปลอดภัยเหรอได้ โอเคเพื่อนเดี๋ยวฉันจะไปตรวจความปลอดภัยกับกรงไดโนเสาร์ตัวใหม่ก่อนนะระหว่างนี้ก็ฝากจ้างภารโรงคนใหม่ให้หน่อยละกัน
เจ็บเหลือเกิน
จ้างมาเยอะๆเลย
จากที่ฉันบอกมาทั้งหมดทางเราจึงอยากให้คุณช่วยตรวจสอบโครงสร้าง
โอเว่น
คุณฟังที่ฉันพูดอยู่หรือเปล่า
ไม่ มาริโอ
คุณช่วยตั้งใจกับการประเมินความปลอดภัยหน่อยได้ไหมนี่มันเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะ
ปลอดภัยจากอะไร
ไดโนเสาร์ไง
ก็เห็นอยู่ว่ากรงมันปลอดภัยไม่เห็นต้องเรียกกันเลยนี่
คุณอย่ามาล้อเล่นกับฉันนะ คุณแทบจะไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลย แถมเราเพิ่งเข้ามาในกรงนี้ก็ได้แค่5 นาที
อู้หูสงสัยในการตัดสินใจของผมเหรอคุณผู้หญิง อยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมที่นี่ถึงปลอดภัยจากไดโนเสาร์ เพราะในกรงมันไม่มีไดโนเสาร์ไงล่ะ
ลาวลีอินโดมินัสเล็กลงมาจากกรงแล้ว รีบหาตำแหน่งที่อยู่ของมันเร็ว
มันยังอยู่ในกรง ตาย
ฮะบอกแล้วกูเก่ง ฮัลโหลนี่โอเว่นพูด
โอเว่นหนีเร็ว มันยังอยู่ในกรง
เดี๋ยวหมายความว่าไงว่ามันยังอยู่ในกรงอ้อเฮีย
ดำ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 
เฮ้ยมันยังอยู่ในกรง ฮะไม่ได้แดกกูหรอกไอไดโนเสาร์ เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้หรอกเว้ย ยิงตรงนี้ไม่สะดวกเลยช่วยลงต่ำกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ โอ้ได้สิ ถ้ารอบนี้พลาดกูกลับบ้านเลยป้าป๋ารู้ว่าป้าป๋าเลี้ยงพวกแกมาดีเพราะฉะนั้นอย่าทำให้ป้าป๋าผิดหวังล่ะ ทุกคนเตรียมพร้อมปล่อยแรปเตอร์ได้ บ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายอีแคลร์เดี๋ยวก่อนสิครับคุณโอเว่น ผมเชื่อว่าคุณต้องจับไดโนเสาร์นั้นได้ ถ้ามีอะไรให้เราช่วยได้พวกเราก็จะช่วยครับ ช่วยได้จริงเหรอได้ทุกอย่างเลยครับ เด็กๆก็เขาบอกอยากช่วย ไม่ต้องห่วงหรอกนะผมแค่ใช้เด็กๆเป็นเหยื่อล่อเฉยๆพอเจ้าอินโดมินัสเล็กมาผมก็จะจัดการมันด้วยปืนเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงโอ้เชี่ยแรปเตอร์มา เฮ้ยอย่ายุ่งกับเด็กนั่นไม่ใช่ของพวกมึงไม่ต้องห่วงนะผมจัดการพวกมันได้ผมเลี้ยงพวกมันมาตั้งแต่เด็กๆ
จะมีอะไรแย่กว่านี้อีกไหมเนี่ย นำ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 
เอ้ย วันนี้จะไม่มีใครถูกกินอีกแรปเตอร์ลูกพ่อจัดการ
โอเว่นคุณคือฮีโร่
เออ
โอเคฉันพูดเร็วเกินไป
เฮ้ย แรปเตอร์ไม่ใช่สัตว์ชนิดเดียวที่กูฝึกนะเว้ย ทำดีมากลูกพ่อ
โอเว่นคุณช่วยสวนสนุกนี้ไว้
ใช่และผมคงทำไม่ได้ถ้าไม่ใช่พ่อลูกๆผู้น่ารักของผมป๋ารักแกนะ
ใช่และทีนี้คุณจะพาพวกมันกลับเข้ากรงยังไงล่ะ